โดนแน่
จากเป็นคนที่เคยเชยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาแค่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว
อ้าวชานรงค์ชานรงค์อย่าเอาไปให้ก่อนเอิญนะ แกะออกมา อ่านภาษาไทยไม่ต้องแปล
อ๋อก็กลับหมดแล้ว
เออนะ ขอเบอร์โทรแล้วก็บอกรักเจ้าหน้าที่ของโรงแรม อ่า เปลี่ยนเป็นนะคะ ไปขอเบอร์โทรคนที่ใส่กางเกงในสามตัวทั้งสามคนแล้วก็บอกรักเขาสามคนด้วยค่ะ ฝั่งโน้นบอกขอจูบด้วย เดี๋ยวเบียร์จะจูบให้ดูก่อนว่าจูบยังไง เอาเชิญค่ะขอเชิญคนใส่กางเกงในสามตัวลุกขึ้นค่ะ เชิญค่ะ ไม่ใช่อะไรยาก ขอเบอร์นะตัวเองนะ สามตัวดิ กางเกงในสามตัว เอา
เอ่อขอขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
บอกบอกเอาไม้กลับเอาไม้กลับ
แล้ว คุณเป็นใครอะครับ
เออผมเป็นคนที่สนใจคนใส่กางเกงสามตัวครับ
ให้ไหมให้ไหม
เอ่อจะเอาคนไหนครับสามตัวหมดเลย
เอาตั้ง ใส่กางเกงในสามตัวทั้งสามตัวใช่ไหม
อ๋อแปลก เอากางเกงในแทน
โอเคโอเค